หนูอยากรู้ว่ากำลังจักรพรรดิเนี่ยค่ะหลวงตา ถ้าเอาแบบหยาบๆกลางละเอียดอะค่ะ
นะ
ขอหลวงตาเมตตาขยายความ
เอาหยาบหยาบนี่นะ คิดอะไรก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้หยาบแล้วเหรอคะ
หยาบฮะ
แล้วท่านละ
แต่ต้องสวดประจำนะ หยาบคือหมายถึงว่าสวดเรื่อยๆแหละ คิดโน่นคิดนี่มึงเล่นโทรศัพท์มั่งแต่ถ้าสวดบ่อยๆ ใช่ไหมเนี่ยคิดได้เป็นอย่างนั้นพอเขาโทรศัพท์มีคนโทรศัพท์มาเนี่ยปั๊บรู้เลยว่าใครโทรมา นั่นนะรู้ อันดับแรกนะ อันดับที่สองเหรอ ท่านเบาๆไปแล้วนะ คิดอะไรก็เขาก็จะเห็นเรา นึกถึงแม่ชีแม่ชีจะฝันทันทีเลย ถ้านึกกลางคืนนะฮะ ถ้านึกกลางวันแม่ชีก็จะเอ้ยเมื่อกี้นี้นึกถึงหลวงตานึกถึงแม่ชีประมาณนั้น ละเอียดสุดก็คือ ไปทั้งตัว เนี่ยจักรพรรดิเนี่ยไปทั้งตัว เห็นทั้งตัวเลย ไปงานได้ทั้งตัวเลยว่าเถอะ แยกออกได้เลย แม่ชีคิดไปเนี่ย มันมีทั้งรูปและนามที่คิดไปอะ รูปนามตัวนี้ก็อยู่รูปนามตัวนี้ก็อยู่มันแยกออกได้ เขาเรียกว่าทิพยอำนาจ แต่มันยากหน่อย จะสวดกี่ปีอะกว่าจะได้อะ แต่จดจ่ออยู่กับจักรพรรดิเนี่ยไม่ไปไหนอะ ไม่เอาศาสตร์ไหนเข้ามาทั้งนั้น จิตอยู่กับจักรพรรดิสุดๆแล้วไง เข้าใจไหม จักรพรรดิมีอะไรมีใจสนานคม <laughs> มีโพธิสัตว์ทั้งหมดตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าไง มันเยอะไหมล่ะ มันอยู่ในโลกนะ ไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ คำถามจาก เฟซบุ๊ก นะคะ ทางบ้านถามมานะคะ ที่บ้านทำคลินิกค่ะ แล้วก็ในช่วงเย็นนะคะ ก็ เปิดคลินิกให้เป็นที่สวดมนต์ด้วย ถ้า การทำแบบนี้มีจัดกิจกรรมแบบนี้ตลอดอะค่ะ บุญจะบันทึกเข้ามา ที่คลินิกตลอดเลยใช่ไหมคะ แล้วเจ้าของสถานที่จะได้รับบุญอย่างไรคะ
<laughs> มีเพื่อนเยอะ โดยเฉพาะผีแถวนั้นนะเป็นเพื่อนหมดเลย ก็บอกเขาสิ ช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยในธุรกิจเนี่ย ประมาณนั้นแหละ อธิบายยากนะ จะได้อะไรนะ โหมันมากอะ อธิบายไม่ถูกมันเยอะ อ้าว หลวงพี่ โหไม่ชี้ มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนขึ้น โหเหลือตั้งนานเหลือตั้งเยอะ วันนี้คุยได้ถึง ห้าทุ่มตีหนึ่งก็ได้นะ วันนี้เราว่างอยู่แล้ว ว่างทุกวันนะ
หลวงตาครับ คนที่เกิดมาครับที่อยู่ในสังคมที่ไม่ดีหรือว่าพ่อแม่ไม่พาเข้าวัดทำบุญนะครับ คือเกิดจากกรรมของเขาที่สร้างบุญมาน้อยใช่หรือไม่ครับ
อืม มันเป็นความผูกพันนะระหว่าง พ่อแม่เรา เคยทำกรรมร่วมกันมาอยู่นะ กระแสของกรรม ถ้ามีกรรมเป็นแดนเกิด จริงๆพ่อแม่บางที ไม่มี ไม่มีบุญมากแต่เรามี ส่วนใหญ่จะเขาจะปีกตัวมา ถ้าถ้าถ้าลูกมีเขาจะปีกเขาจะออกมา ปัจจุบันกรรม
ครับ
ปัจจุบันมาจากอดีต การกระทำปัจจุบันคืออนาคต เพราะฉะนั้นเราตัวต้องรู้ว่า ในยุคนี้ กระแสของกรรมข้างล่าง มันส่งผลนะ มนุษย์ทั่วไปอ่ะกระแสมันไม่เปลี่ยนมันไม่ยอม เกิดจากมนุษย์ ในบ้านเมืองเราเนี่ยไม่ เข้าไปในพุทธศาสนา ไม่ให้ความสำคัญเรื่องพุทธศาสนา ให้ความสำคัญในพุทธศาสนาก็จริงแต่ให้เรียน อย่างตูเนี่ยเอา กูเป็นฆราวาสกูก็เรียนมา ให้บวชกูไปเรียนอีกเนี่ยตูจะเรียนไหม โหกูเบื่อมากเลยฮะ จริงไหมล่ะ นักบวชเนี่ยคือเรื่องของจิตวิญญาณ มันต้องสวดมนต์ภาวนานู่น คราวนี้ไปเรียนกันมันก็เลย ช่วยมนุษย์ด้วยกันไม่ได้ แผ่ยังไม่เป็นเลย แล้วไปช่วยใครได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยวัตถุมันเจริญด้วยนะ ไปเอาอารยธรรมเมืองนอก มาไทยก็คือไทย จะเปลี่ยนไปเหมือนประเทศอื่นก็เป็นไปไม่ได้ เข้าใจนะ
ครับ
ไม่อธิบายมากหรอกไทยก็คือไทย เปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้ เข้าใจมันไม่จุดประกายปัจจุบันเนี่ยอยู่ในพุทธศาสนาไง มันก็เลยลึกไม่ได้ไม่ใช่ว่า เขามีบุญ <laughs> เขาก็ลืมหมดแหละ ลืมบางคน ปฏิเสธเรื่องนรกสวรรค์ด้วยซ้ำไป เพราะลืมไง ปัจจุบันกรรมเป็นตัวบีบไง อยู่ดีกินดีสบายเนี่ยลืมไหมลืม
ครับ
พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันยังลืมเลยตั้งยี่สิบเก้าปี นะสมบัติจะขึ้นนะ มันต้องทำให้เห็นเนี่ย โพธิสัตว์ด้วยกันต้องทำให้เห็นนะ คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนักปวดนะพอเห็นแล้วมันก็ระลึกได้อะ
ครับ
หนีสิอยู่ทำไมล่ะ ใช่ไหมหนีมาฝึกฝึกไปฝึกไปหลายปีใช้เวลาตั้งหกปีถึงจะรู้ ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนะฝึกไม่หยุดนะ
ครับหลวงตาครับทำอย่างไรถึงจะพิจารณาคนให้ออกครับว่าคนที่เข้ามาหาเราดีหรือไม่ดีเพราะว่า กลัวว่าจะถูกหลอก
ก็อธิบายเมื่อสักครู่นี่แหละโต๊ะ
ครับ
กราบพระนี่แหละ
ครับพระ
เนี่ย เอารูปหลวงปู่ไปตั้งไว้หน้าหัวนอนนะ บอกเอาผัวเมียนอนนะเป็นไงเอา ข้าไม่เกี่ยวท่านบอก เองเอาตั้งไว้เลย ข้าไม่เกี่ยว เองจะทำอะไรข้าเขาไม่เกี่ยวแต่เองมองข้าเนี่ย เองบันทึกข้าเข้าไป นั่งคุกเข่ามองภาพท่านนะใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถวายชีวิตแล้วก็กราบช่วงกราบแล้วก็หลับตาแล้วภาพท่านก็จะเข้าไปที่ตาเข้าไปที่จิต เพราะดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไง กราบเงี้ยไปกราบวัดไหนมาไหนไปไหนกราบพระที่ไหนก็ต้องมองอย่างนั้น มองไม่ใช่ไปถึงก็กราบมามับเนี่ยไม่ใช่ มองมอง ไม่ใช่ไปเพ่งมอง เราต้องการสัมผัสตาเห็นรูป จิตสัมผัสนามธรรม เข้าใจนะเออ ถ้ากราบทุกวันนะก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนถวายชีวิตกราบทุกวันเนี่ย หลายปี เนี่ย ตามองหลวงปู่เนี่ย ภาพเห็นจิตก็สัมผัสนะ หลวงพ่อก็ต้องยิ้มมั่งอะไรมั่งนะแล้วก็โทรจิตกับท่านได้ จากหลวงพ่อก็มาหลวงพี่ ก็มาแม่ชีก็มาฤาษีก็มาคน มองเห็นคนปั๊บไม่รู้นะ จริงไหมนะ
ครับ
ก็ตาเห็นรูปจิตก็สัมผัสในนามธรรมคือความรู้สึก คือจิตเขาล่ะ เขาดีไม่ดีนะ มันเป็นความรู้สึกไม่ใช่ภาพ เหมือนความรู้สึกที่เราบันทึกนั่นนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเราบันทึกอะทางโลกอะ ตุ๊มองไก่ย่างความรู้สึกไหมล่ะ มีสิ <laughs> ใช่ไหมเออ เรามองพระเนี่ยเรามีความไม่มีความรู้สึกเป็นเป็นไปได้ยังไง พอเรามองทุกวันกราบทุกวัน วิชานี่นะ
ครับ
เลี้ยงชีวิตได้หลายภพชาติไม่ใช่ชาติเดียว วิชาพุทธศาสตร์นี่แหละ บางคนบอกเฮ้ยเรียนพุทธศาสตร์เนี่ย มันต้องไม่เกิดไม่จริง พุทธศาสตร์นี่ มีทั้งสามอย่างนะ ผู้ที่ปรารถนาเป็น พุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกเป็นพระอรหันต์ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ผู้ที่ปรารถนาเป็นอาศีติเยอะแยะไปหมดเลย ทุกปรารถนาอะไรล่ะ ไหนๆเกิดเกิด
หลวงตาครับ ถ้าเราคิดถึงพระบ่อยๆครับจะเป็นอะไรไหมจะบาปไหมเพราะว่าตอนนี้คิดถึงหลวงตาบ่อยกว่าสามีอีกครับ
ว่าไป
เวลาเขามีความทุกข์ไหมครับหลวงตา เขาคิดถึงหลวงตาบ่อย
เวลาหลวงตามีความทุกข์สมัยก่อนหลวงตาก็นึกถึงหลวงปู่อยู่แล้ว หลวงพ่ออยู่แล้ว ทุกวันนี้เวลานอนที่ไหนก็นึกถึงวัดสแกอยู่แล้วไปเสนอหน้าท่านไม่อยู่ยังไปเสนอหน้าอยู่เลย นั่ง เสนอหน้าอยู่กับท่านนะประมาณนั้นแหละ หลอกหรือเปล่าเนี่ย มันหลอกนะมันหลอก เอามีอะไรถาม
หลวงตาครับ การปฏิบัตินะครับจะได้ผลเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัวเราหรือว่าสถานที่ครับ
ไม่เกี่ยวกับสถานที่ขึ้นอยู่กับตัวเราห่างจากความรู้สึกโลกได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี
อืม
โลกโลกอ่ะ คือมันโลก อยู่กับเนี้ยอยู่กับบทสวดนะ เปิดบทสวดมีคนหลายคนนะหลวงตาแนะนำถึงไม่สวดให้เปิดบทสวดตลอดเวลาก่อนนอนตื่นนอนอะไรเนี่ย แล้วเวลาทำธุรกิจน่ะ ก็พิจารณา ตามบทสวดนั่นนะ โอ้โห ได้ผลเยอะเลยตุ เขาไม่สวด
ครับ
เขาไม่ค่อยสวดแต่เขาฟังเข้าใจไหมเวลาเขาฟังบทสวดจิตเขาก็ไปตามบทสวดใช่ไหมล่ะ เวลาเขาจะทำธุรกิจงานนู่นงานนี่เขาจะ เขาก็ พิจารณาไปเรื่อยๆว่าทำดีไม่ทำดีนู่นนะแล้วมันก็จะมีความรู้สึก ขึ้นของบทสวด
ครับ
ใช่ไหมเออ
เพราะเขาเข้าใจว่าต้องมาที่ถ้ำเมืองนะเพราะว่าที่ถ้ำพลังงานเยอะและจะ
ไม่จำเป็นทำงานมันไกลมันต้องมา
อืม
อยู่บ้านนั่นแหละมาก็ไม่เจอไม่อยู่ เดี๋ยวจะผิดหวังถ้าอยากรู้ว่าอยู่ไหนให้ เปิดดูที่ไหน เออเนี่ยตอนเนี้ยพรุ่งนี้อยู่อะ พรุ่งนี้มะรืนนี้อยู่แต่อีกอีกวันต่อไปคงไม่อยู่หรอก
ครับ หลวงตาครับ นั่งสวดจักรพรรดิหลายคนนะครับ แต่มีคนเห็นเราทรงเครื่องแค่คนเดียว ทำไมอีกสองคนเขาถึงไม่เห็นทรงเครื่องเหมือนเขาเห็นเราครับ
โหการจะเห็นเนี่ยมันต้องอารมณ์สบายทุ เหมือนเราเห็นเนี่ยเรานั่งเฉยๆเนี่ยแป๊บๆเห็นคนเดินมาเนี่ยผี ไม่เห็นมันหางตา อารมณ์สบายๆเนี่ยตู้ไปอยู่ในถ้ำมันจะเห็นบ่อย
ครับ
เห็นไหมหางตาใช่ไหมอ่านั่นแหละ
ครับ
อารมณ์สบายมันจะเห็น มันเห็นแป๊บเดียว โอ้ถ้าเห็นเป็นชั่วโมงนะไม่อยู่แล้วล่ะ มันเห็นแป๊บเดียว เห็นแป๊บแป๊บ คนที่จะเห็นนานๆคือต้องทรงอารมณ์ อารมณ์สบายๆ
หลวงตาครับ อยากเกิดมามีวาสนาดีอย่างคนอื่นเขาบ้างครับ ตัววาสนาเนี่ยต้องทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรถึงจะเกิดมาเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี
มันมันเป็นยังไงวาสนา ก็เปลี่ยนชื่อไป คุณวาสนา ดีไหม จิตอยู่กับบุญนะ ใช้เวลาห้าปีสิบปีคุณก็มีวาสนาแล้วล่ะ ไม่ต้องไปอาศัย อาศัยตัวเองเลี้ยงชีวิต ไม่ต้องไปเรียนแล้วทางโลกยุคนี้ เรียนแล้วไม่รู้จะไปทำดีไม่ดียังไม่รู้เลย เนี่ยสวดมนต์เนี่ยแหละ บางคนเถียงอ่ะ เถียงบอกเถียง <laughs> บอกว่าจริงหรือ <laughs> ไม่รู้ ฝึกเองอะแต่จริงไม่จริงก็ฝึกเองก็แล้วกัน สมัยที่หลวงพ่อท่านสอนนะหลวงตาคิดนะ
ครับ
โหคิดทุกเรื่องนะ ท่านสอนคนอื่นนะ ไม่ได้สอนคนอื่นเขาถามเราก็ฟังไง ฟังแล้วเราก็มาคิดไง มันจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยคิดไปคิดมา บางอย่างคิดจะคิดออกตั้งหลายวันนะ
หลวงตาครับ แล้วการเช่าพระหรือจำหน่ายพระครับ จะทำอย่างไรถึงไม่ให้ ติดหนี้สงฆ์ครับ
ก็ชำระหนี้สงฆ์เนี่ย สมัยก่อนหลวงตาก็ใช้ สามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยร้อยละสามสิบ ได้ร้อยหนึ่งอะถวาย โรงเรียนมั่งโรงพยาบาลมั่ง วัดมั่ง สามสิบบาท ร้อยละสามสิบ
ครับหลวงตาครับการที่เรามาปฏิบัติธรรมครับแล้วบังเอิญมาพบรักกันที่สถานปฏิบัติธรรม แสดงว่าคู่นั้นจะเป็นคู่บุญกันใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่แน่นะอาจจะบุญระยะสั้น ก็ที่ทำก็มีหลายคู่นะยาวก็มีสั้นก็มี บางคนก็ สามปีสี่ปีก็อยู่แค่นั้นก็จากกันไป บางคนก็ยังอยู่ก็มี เข้าใจไหมความผูกพันในอดีตเนี่ย มันอยู่ที่ปัจจุบัน นะพอเราอยู่แล้วมาอยู่ที่ปัจจุบันว่าทรงได้ขนาดไหน ยอมรับได้ขนาดไหน ใช่ไหมล่ะยอมรับได้ขนาดไหนใช่ไหม ถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้อง แยกกันเราอยู่ ถ้าอยู่ได้ก็รวมกันเราอยู่ไง <laughs> มันบอกไม่ถูกหรอก
ครับ
นี่มนุษย์เนี่ยความเกี่ยวพันกันมาทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหม ความเกี่ยวพันกันมา ใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันมันก็จะรู้ว่า เรามีความอดทนขนาดไหน อดทนอยู่ด้วยกันไง ประมาณนั้น มันอธิบายยากนะตัวไม่อธิบายง่ายๆหรอก
ครับ หลวงตาครับแล้วการที่เราบูชาครุฑหรือนับถือครุฑจะช่วยส่งเสริมเราในด้านใดบ้างครับ
โค้ดอ่ะ
ครับ
โค้ดจริงๆ เป็นพระการนะยุคนี้ มหาอำนาจไง ถ้าคุยกับท่านได้ก็คือ เอาอะไรอ่ะ เงิน เงิน เงินในประเทศไทยมีครุฑทั้งนั้นอยู่ในเงิน พี่ครุฑ <laughs> เรียกบริวารพี่ครุฑอยู่ในสตังค์มา <laughs> แล้วครุฑเนี่ย เป็นเทวดาที่ มีความหล่อนะเว้ย มีเมียเยอะนะเว้ย ครุฑอะ ถ้าแต่งตัวรูปเป็นรูปเทวดานี่ หล่อนะเว้ย หล่อพอๆกันนั่นน่ะ แต่ครุฑเขามีอำนาจนะ ส่วนใหญ่เป็นโพธิสัตว์นะ ขอได้ฮะ ขอได้ทุกเรื่องนะ เขาเป็นเทวดาไง
ครับ หลวงตาครับที่หลวงตาบอกว่าให้เรารักทุกคนนะครับจะทำอย่างไรให้ให้เราสามารถรักหรือคิดดีกับคนที่เขาไม่ชอบเราหรือเราไม่ชอบเขาได้
แผ่บ่อยๆฮะ แผ่บ่อยๆฮะ เรานึกแต่ว่าถ้าเขาพูดถึงเราไม่ดีเนี่ย ก็คงเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาหรือไม่เขาไม่รู้เรื่อง เรื่องบุญ เขาไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาป ถ้าเขาเข้าใจเขาจะพูดเลย นะเนี่ยบุญบาปเนี่ยไม่ใช่จะเข้าใจง่ายๆนะต่อให้ฝึกกรรมฐานเนี่ยอยู่ในวัดนะนะ มันไม่เข้าใจเลยบางคนยังด่ากันอยู่เลย ในใจมันก็ด่าเผือกนู่นเผือกเนี่ยคือมันรู้จักบุญบุญคือความสบายไง อยากสบายก็อยู่ในบุญนะ ก็อยู่ในคำภาวนาไง จริงไหม เออ เดี๋ยวก็ไปโน่นนี่โน่นอะไรไม่รู้มั่วหมดเลย มันไม่ใช่ บุญคือความสบาย <laughs> เราก็ทำตัวให้เราสบายเนี่ยมึงจะว่าไงก็ ก็ถูกแล้วล่ะ จริงไหมล่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไปเสี่ยมมั่งทรงมั่งประมาณนี้ มีตัวเสี่ยม มีตัวทรงมั่ง มันเข้าขากันนะประมาณนั้นนะ <laughs> แต่หลวงตาหลวงตาไม่ฟังพวกนี้หรอกนะ แต่สมัยไหนแล้ว เดี๋ยวก็มาโน่นนี่นั่น ตอนหลังเนี่ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาพูดขี้เกียจฟัง ไม่มีใครมายุ่งเลยไม่มีใครมาฟ้องเลยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหประจำ คนโน้นมั่งคนนี้มั่ง <laughs> บอกอย่า อย่าไปสนใจ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาฟ้อง ฟ้องทำไมอ่ะ ต้องระวังไอ้คนฟ้องนั่นแหละ ระวังตัวให้ดีเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรคุยมันจะคุยเรื่องเราไง